ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะคะ ค่ะคำพาพาโชค ปู่ดำนำโชคเนาะค่ะก็ ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆน้องๆนะคะ FC ทุกๆท่าน นะคะ ที่ได้ตัวเลขของปู่นะคะ792เนาะค่ะ ซึ่งเป็นหยังคือได้3ตัวเนาะค่ะค่ะหลายๆคนก็ได้โต้ได้หยังเนาะแม่ครูถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเพิ่นก็ จะมาบอกนะคะถ้าเพิ่นบอกเนี่ย ก็จะเป็นแบบว่า เพิ่นจะเน้นตัวใดและสิเฮ็ดตัวใดจังซี่เนาะเพิ่นก็จะ มาเข้าฝันจังซี่เนาะค่ะเข้าฝันจังของ ที่แม่ครูเห็นว่า มีงูตัวใหญ่นะคะงูตัวบักใหญ่เลยแต่สิเข้าประตูเพิ่นเนาะค่ะสิเข้าประตูเพิ่นซึ่ง เพิ่นโตใหญ่เนาะค่ะก็เลยเฮ็ดให้เกล็ดน่ะเพิ่นหลุดนะคะเกล็ดน่ะหลุดสองอัน หลุดสองอันล่ะผู้ชายน่ะมานำเพิ่นสองคนนะคะมานำเพิ่นสองคนก็บอกผู้ชายว่าเก็บเกล็ดให้แน่ เก็บเกล็ดให้แน่แต่ว่าเอาใส่ขันเด้อเพิ่นว่าเอา เกล็ดสองเกล็ดน่ะใส่ขันแล้วเอาไปลอยน้ำเอาไปให้ไปเหมือนกับแบบไปลอยให้น้ำมันโดนจังซี่เนาะให้น้ำมันโดน แล้ว ก็เอากลับมาติดให้เพิ่นใหม่เพิ่นว่าจังซี่ แม่ครูไลฟ์สดนะคะก็หลายคนที่บอกว่า เจ็ดจะ หลุดบ่จังซี่นะคะแม่ครูบอกว่าบ่หลุดเพราะว่าเพิ่นให้เอามาติดคือเก่าเนาะค่ะเพิ่นให้เอามาติดคือเก่าค่ะถ้าสมมุติว่าบ่ได้ เอามาติดจังซี่เนาะค่ะ ก็แสดงว่าเกล็ดมันหลุดจังซี่เนาะอันนี้เพิ่นเอามาติดคือเก่าเพิ่นว่านะ ขันแม่ครูก็ตีศูนย์ค่ะขันก็คือศูนย์เจ็ดก็คือเจ็ดเจ็ดจังใดก็คือเจ็ดแม่ครูว่าสอง สองจังใดก็คือสองตีให้เลย072เนาะค่ะเข้าล่างเข้าบนนะคะแต่ค่ะเป็นองค์ปู่ ถ้าเป็นงูเป็นปู่ตัวใหญ่ๆเนี่ยแม่ครูตีเก้าอยู่แล้วเนาะค่ะก็9ถ้าเป็น9ก็จะเป็น792หรือ972ของท่านเลยเนาะเพราะว่าแม่ครูตี72เลยนะคะหลายๆคนถ้าอยู่ ในไลฟ์สดหมู่บ้านนี่นะคะ เราจะพูดแต่72กันอย่างเดียวนะคะก็คือ72อย่างเดียวนะคะแล้วเลข2ตัวเนี่ยแม่ครูบอกว่าเป็นตัวหลอกบอกับ50เป็นตัวหลอกบอเพราะว่าปู่จะให้บ่อยมากท่านผู้ชม แม่ครูสังเกตมึงเนาะ เพิ่นจะให้บ่อยเด้อค่ะ เพิ่นจะให้บ่อย เนี่ย จั่งดอกบัวนี่ก็ให้แทบทุกงวดนะ ให้แทบทุกงวด จะติด 7 เนี่ย เห็นบ่คะ จะติดอยู่ตลอดเลยเด้ เนี่ย ติดตลอดเลยนะคะ นี่ 50 เห็นบ่ ติดอยู่ตลอด จะติดอยู่ตลอด แม่ครูก็เลยว่า มันมีอยู่ช่วงหนึ่งเนาะค่ะ มีช่วงหนึ่งที่แบบ เฮ้ย ทำไมปู่ให้ทุกรอบจะติด 50 ตลอดเลย จั่งซี้เนาะ เป็นตัวหลอกไหม แม่ครูว่า ก็เป็นตัวหลอกจริงๆ เนาะค่ะ เป็นตัวหลอกจริงๆ เดี๋ยวเฮาค่อยมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อ ค่ะ กะงวดนี้เนาะค่ะ งวดนี้กะจะเฮ็ดอยู่เทวาลัยอีกคือเก่าเนาะค่ะ แต่ว่า <laughs> งวดว่างหั้นนี่ช้าเนาะค่ะ ช้า เพราะว่าก็บ่มีที่ปัจจัยจะไปซื้อของอิหยังมาถวายเพิ่นเนาะค่ะ ก็เลยไม่อยากจะทำหลายรอบจั่งซี้เนาะค่ะ ก็เลยเฮ็ดเทื่อเดียวนะคะ เฮ็ดเทื่อเดียว แล้วก็แม่ครูไปพระธาตุล่าหนองก่อนนะคะ ไปพระธาตุล่าหนองก่อน ไปขอพรก่อนนะคะ แล้วก็กับอับขันก่อนจั่งซี้เนาะค่ะ ขึ้นขันครูก่อนจั่งซี้เนาะ แม่ครูก็เลยทำช้าเนาะค่ะ เอามารอบนี้เนาะ มารอบนี้ก็คงจะเฮ็ด เดี๋ยวแม่ครูจะแจ้งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ จะแจ้งอีกเทื่อหนึ่งว่าจะเฮ็ดมื้อใดเนาะค่ะ จะเฮ็ดมื้อใด สำหรับของคุณตาเนาะค่ะ ของคุณตากะปังค่ะ คุณตาเนี่ย คุณตาเนาะค่ะ ไลฟ์สดเนาะค่ะ แม่ครูจะบอกคุณตาให้มาก็คือ 527 นะคะ 527 ถ้าเพิ่นจับคู่นะคะ เพิ่นจะจับแค่ว่า 52 นะคะ 52 72 นะคะ แล้วก็ 75 เพิ่นจะเอาหลัก 7 ไว้อันเป็นหลัก 10 เนาะค่ะ เพิ่นก็สิแบบว่า 572 อันแต่อันนี้แม่ครูเขียนผิดซื่อๆ เด้อ ของเพิ่นจะเป็น 572 เลยเด้ เพิ่นบอกว่าเอา 5 น่ะไว้หลักร้อยนะคะ 5 ไว้หลักร้อย แม่ครูก็เลย เพิ่นเลยบอกให้จับเนาะค่ะ ส่วนแม่ครูเห็นแล้วนะคะ เห็นแล้วว่ามันมี 25 แม่ครูเลยเอาลง 02 ไปนำนะคะ ถ้าเป็น 0 แม่ครูจะจับเป็น 02 09 นะคะ แล้วก็ที่แม่ครูบอกก็คือ 05 เป็นหยังจั่งเป็น 02 เป็นหยังจั่งเป็น 05 บ้านเลขที่ของท่านไงคะ คือมีผึ้งหลวงเนาะค่ะ ผึ้งหลวงมาอยู่บ้านเพิ่น แม่ครูว่าเฮ็ดจั่งใดก็ต้องเป็นบ้านเลขที่เพิ่นเนาะค่ะ แม่ครูว่าเฮ็ดจั่งใดก็ต้องเป็นบ้านเลขที่เพิ่น แม่ครูเลยเอาบ้านเลขที่ลงให้เนาะค่ะ เอาบ้านเลขที่ลงให้นั่นก็คือ 250 นะคะ 250 แต่ว่า 50 เนี่ยแม่ครูว่ามันจะมาอยู่บ่ เพราะว่าเลขมันออก 60 แล้วเนาะค่ะ มันจะเป็นค่อนข้างยาก แม่ครูว่าค่อนข้างยาก ก็เลยบ่ให้เนาะค่ะ โอ้ย สมุดแม่ครูก็สิเบิด สิได้ไปซื้อสมุดเด้นี่ สมุดก็สิเบิดแล้วนี่ เห็นบ่ค่ะ อ้าย หมดจริงๆ เนี่ย หมดจริงๆ หมดแล้วค่ะ นี่ เห็นไหม หมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อหมอลำนะคะ จะเป็นรายชื่อเจ้าภาพหมอลำนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ รายชื่อหมอลำนะคะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เอาให้เห็นเนาะค่ะ แต่ว่ารายชื่อหมอลำ เดี๋ยวแม่ครูก็จะเอาลงกลุ่มให้นะคะ เนี่ย เห็นบ่ ความฝันน่ะ ความฝันของแม่ครูเนาะค่ะ ถ้าตีเนาะค่ะ คือแม่ครูบอกตี 072 เป็นหยังจึง 072 ตีขันก็คือขันน่ะ มันเป็นศูนย์ไง ขันแม่ครูว่าเนาะ 7 ก็คือ 7 2 ก็คือ 2 ถ้ามันเป็นเลขหามมันก็จะเป็นได้แค่นี้ แต่ว่าถ้ามันเป็นเลข 9 หมายถึงว่าปู่เนาะค่ะ ก็จะเป็นเลขของท่านเลยเนาะ แม่ครูบอกเนาะค่ะ ก็คือจะเป็นเลขของท่าน นั่นก็คือ 792 เนาะ เฮาก็กลับเอาก็ได้เนาะค่ะ เพราะเลขสองตัวก็จะเป็น 92 72 79 แค่นั้นเนาะ เลขของคุณตานะคะ เด่นที่ 9 รอง 0 72 มานำกันเลย หลัก 10 หลัก 10 หลัก 10 หลักหน่วยมาหมดเลย มาครบเลยสามตัวนะคะ สามตัวเพิ่นมารอบนี้สี่ตัวเลยเนาะค่ะ เนี่ย 02 เห็นไหม 02 ท่านก็มา อันนี้ 72 ก็มาด้วยกันนี่ เลขสามตัวเห็นไหม 972 ของคุณตานะคะ ของคุณตา แต่ท่านจับหลักให้แบบนี้นี่ค่ะ เห็นบ่ เพิ่นจะเอา 572 572 ที่จริงอ่ะ เพิ่นก็บอกแม่ครูอยู่ว่าถ้าหลักร้อยอาจจะเป็น 9 นะคะ เป็น 9 แล้วก็เป็น 5 ได้ เพิ่นว่า แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งอ่ะ จำไม่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครูบ่ได้เขียนหลักร้อยของคุณตาลงนะคะ แต่ก็บอกคนสนิท คนไหนที่แม่ครูสนิทนะคะ ก็จะบอกว่า เออ หลักร้อยของคุณตาแบบนี้แบบนี้นะ จั่งซี้เนาะค่ะ เออ ก็งวดนี้ก็ถือว่าผ่านเนาะค่ะ ของคุณตารอบที่แล้วก็ผ่านนะท่านผู้ชม รอบที่แล้วของคุณตาก็ผ่านเนาะค่ะ สิได้ไปซื้อสมุดใหม่ได้นี่ค่ะ สมุดเบิดไหม สมุดเบิด แล้วเลขสามตัวเนาะค่ะ สามตัว นี่เห็นบ่ บ้านเลขที่ของท่านนะ แม่ครูบอกว่าจับเอาเด้อ แม่ครูจะบ่จับให้เนาะค่ะ แม่ครูก็เลยเขียนให้มึงว่า บ้านเลขที่ของปู่จะเป็น 250 แต่ถ้าเป็นบ้านเลขที่ที่เราไปขอไฟขออะไรตามที่อำเภอเนาะค่ะ ก็จะเป็น 378 เนาะ จะเป็น 378 แต่ว่าแม่ครูอะ ยังไงแม่ครูก็เชื่อว่ามันต้องเป็นบ้านเลขที่ปู่ เพราะหนึ่งล่ะ แม่ครูฝันว่าแม่ครูขี่รถขึ้นนะคะ ขี่รถขึ้นมาบ้านปู่ นี่คือความฝันแรก ฝันอันที่สองก็คือฝันว่าเห็นงูตัวใหญ่ดำ แต่ท่านจะทำเหมือนโค้งอะค่ะ โค้งแต่จะเป็นเหมือนรูปหัวใจแหละ แต่มันไม่สนิท มันไม่เป็นรูปหัวใจเลย แต่มันเหมือนจะกลมก็ไม่กลม จะเป็นรูปหัวใจก็ไม่เป็นรูปหัวใจ แม่ครูเลยตี 9 นะคะ แม่ครูก็เลยบอกว่า ยังไง 9 ก็มา คือใจแม่ครูรัก 9 ค่ะ รัก 9 เนาะ แม่ครูก็เลยรูด 9 9 0 มาถึง 9 9 93 นะคะ มาถึง 93 แล้วก็จะมา 97 นะคะ 97 เลย แม่ครูก็จะเอา 97 เลยอย่างนี้เนาะ พอมาถึง 93 แล้วก็ 97 แต่ถ้าเป็น 2 นะคะ ถ้าเป็น 2 แม่ครูก็จับให้เนาะ จับให้นี่เลย 29 27 28 นะคะ 29 27 28 แต่ 28 นี่คือไม่ได้เด่นนะคะ แม่ครูจะเด่นแค่ 2 ชุด ก็คือจับเอาของปู่มา ถ้าขึ้น 1 แต้มก็จะเป็น 8 นะคะ ถ้าขึ้นจาก 72 ก็จะเป็น 8 แม่ครูก็เลยจับไปแบบนั้นนะคะ ก็ 779 ก็คือตัวของปู่นะ ส่วน 02 ทำไมไม่จับลงการบ้าน แม่ครูบอกแล้วนะคะ ว่าแม่ครูจะไม่จับการบ้าน แต่จะไปลงตรงของคุณตาให้นะคะ แม่ครูเลยไปลงของคุณตาให้ อยู่ไสเนาะ ที่แม่ครูลง แม่ครูก็จับให้เนาะค่ะ จับให้แล้วก็ไปลงตรงที่นี่ แม่ครูเลยมาลงนี่ให้นะคะ มาลงนี่ให้ ถ้าเป็นแม่ครูก็บอกแล้วถ้า 0 นะคะ ถ้า 03 นี่ค่อนข้างยาก มันก็ใกล้ชิดนะคะ ใกล้ชิด 0 05 ก็ใกล้ชิดกันกับ แม่ครูว่ามันใกล้กับ 06 จังซี้เห็นไหม แม่ครูเลยจับมาใส่เลยค่ะ นี่เลย ใจแม่ครูชอบ 9 ใช่ไหม แม่ครูก็เลยเด่น 9 เลย เอ้ย เล่น 9 เลย แต่คุณตาเขาเด่นที่ 0 นะคะ คุณตาเด่นอยู่ที่ 0 คุณตาเพิ่นก็บอกว่าให้จับเอาเลย แม่ครูจับเอาอยู่ในหั้นล่ะ ในของคุณตาล่ะ แต่ว่าตาให้ที่บอกว่าจะจับให้ FC เนาะค่ะ ท่านให้มาสองงวดเข้าทั้งสองงวดนะ ถ้าทุกคนอยู่ในกลุ่มก็จะรู้ว่าได้ 61 กันเนาะ ได้ 16 แต่อันนี้ก็คือแม่ครูเขียนผิดเฉยๆนะ จริงๆท่านให้มา 72 เลย เพิ่นจับหลักก็คือ 7 7 เป็นตัวหลัก 10 อยู่แล้วนะคะ เป็นตัวหลัก 10 อยู่แล้ว เพิ่นให้มา 572 เพิ่นก็ให้แค่สามคู่ก็คือ 52 5 75 นะคะ แล้วก็ 72 นะคะ เนี่ยแม่ครูก็เลยจับอันนี้มาใส่นำ 0 02 02 คือเป็นบ้านเลขที่ของปู่ก็จับมาใส่นี่แหละค่ะ ถ้าผู้ใดอยากได้ชุดนี้นะคะ ก็สามารถทักมาวันที่เลขออกเลยนะคะ เพราะว่าคุณตาเพิ่นจะให้มื้อนั้นเลย ขอจังใดก็บ่ได้ค่ะ คุณตาก็บอกว่าเพิ่นจะเฮ็ดให้นะคะ บ้านเพิ่นถืกล่างบนทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ แล้วเพิ่นก็ให้ลูกๆหลานๆเพิ่นนี่ว่าแม่ครูเพิ่นได้ตัวนี้ เพิ่นว่า เพิ่นได้ตัวนี้ อันซื้อนำเพิ่นแหน่ เพิ่นว่าเนาะ ก็เพิ่นจับคู่ได้จังซี้ คุณตาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจับคู่ให้แม่ครูเนาะ ทีนี้แม่ครูว่าคุณตาช่วงนี้เลขปู่คือบ่ค่อยเข้า แม่นเฮาจับหลักได้แล้วก็บ่ค่อยเข้า เพิ่นก็เลยว่า เหมือนกับแบบเพิ่นก็เป็นหมอธรรมอยู่เด้ คุณตาน่ะเพิ่นก็เป็นหมอธรรม เพิ่นก็ว่า เออ อันแม่ครูเอ้ย เฮาก็ใช้บุญบารมีไปเฮ็ดนำบุญ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานมา เดี๋ยวสักมื้อหนึ่งมันก็สิชูเฮาขึ้นคือเก่านั่นล่ะ บ่ต้องไปอิหยังกับมันมากมายดอก เพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็ดีใจนำเนาะค่ะ ดีใจนำ ท่านผู้ชม ให้โชคแล้ว ผึ้งหลวงค่ะ ให้โชคแล้ว แม่ครูก็แต่งขันห้าเนาะค่ะ ขันห้าขันแปดรับเนาะค่ะ แม่ครูเรียกว่า สาธุเด้อค่ะ มาอยู่นำลูกนำหลานก็ขอให้ได้ลาภก้อนใหญ่ ขอให้เป็นสามโตเด้อ ปู่ย่าเอ้ย แม่ครูก็ว่าจั่งซี้เนาะค่ะ อันคันมาพักอีหลี แม่ครูเนาะ เว้ากับปู่เนาะค่ะ ถ้าจะมาพักอีหลี คันสิไป คันมาแล้วก็ขอให้ลูกหลานนี่มีโชคมีลาภ ได้โชคได้ลาภตลอดปีเลยเด้อ ให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดปีเด้อปู่ ก็เว้านำเพิ่นเนาะค่ะ ถ้าปู่ย่ามาพักอีหลีเนาะค่ะ คันมาให้โชคให้ลาภลูกแล้ว คันมาพักอีหลี คันจะไปอีหลี ให้ไปมื้อเลขออกเด้อ เลขออกแล้วจั่งไป ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งแม่ครูจะไปถ่ายทำให้เบิ่ง ขันที่แม่ครูแต่งก็บ่ทันได้ลาเด้ บ่ทันได้เอาออกมาเนาะค่ะ แม่ครูก็แต่งขันห้า ขันแปด พร้อมกับเงิน 9 บาท 2 เหรียญ เอ้ย สองขันเลยเนาะค่ะ ก็ดีใจนำเนาะค่ะ สำหรับคนที่ได้เลขจากปู่และก็คุณตานะคะ ทางช่องของแม่ครูนะคะ ก็ยินดีนะ ยินดีถ้าเกิดใครจะมาปล่อยแนวทาง แต่ว่าก็คือ ให้โทรมาหาแม่ครูโดยตรงเนาะค่ะ โดยตรงเลย ก็เบอร์โทรก็คือ 0624914389 นะคะ ก็โทรคุยกันได้เนาะค่ะ ว่าอยากให้แนวทางอีหยังซี้ แม่ครูก็ยินดีเนาะค่ะ แต่ว่ากลุ่มเนาะค่ะ แม่ครูมีกลุ่มค่ะ มีกลุ่ม แต่ว่าในกลุ่มเราไม่ได้เก็บ บ่ได้มีการเสียค่าใช้จ่ายเนาะค่ะ ก็คือให้เข้าฟรีเนาะค่ะ ให้เข้าฟรี ถึงจะแบบหลุดจะอะไรอย่างเงี้ย พอเข้ามาแม่ครูก็ให้เข้าเหมือนเดิมนะคะ เบอร์นะคะ เบอร์ เดี๋ยวแม่ครูเอาให้ อยู่ไสล่ะเนาะ โอ้ย สิได้ไปซื้อสมุดละค่ะนี่ สมุดเบิด เนี่ย อันนี้ค่ะ 0996140397 นะคะ 0996143097 นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ที่เข้ากลุ่มได้เนาะค่ะ เป็นไอดีไลน์เข้าไปได้เด้อค่ะเด้อ เอา คลิปนี้จะจบเพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ